อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่มไลน์เพื่อรับข้อมูลข่าวสารเทคนิคพิเศษต่างๆด้วยนะครับ
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Maple Story ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะมาขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับ ที่สนับสนุนให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะ โดยสปอนเซอร์ของเรานะครับ สนับสนุนเติมเพชรให้ผมจำนวน เก้าสิบหก เพชรสีนะครับ ก็เป็นเงินประมาณสัก สามพัน กว่าบาทได้นะฮะ ต้องกราบขอบคุณอย่างสูงนะฮะสำหรับคุณปทูสดนะครับ ในกลุ่มของอ่า Maple Story ของเรานะครับ ใน Open Chat นะฮะ ใช้ชื่อว่าคุณปทูสดนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรจะมอบให้เขานะฮะ นอกจากคำขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ที่สนับสนุนเรานะครับ ก็จำนวนเงินนี้นะฮะ ก็สามารถทำให้ ไอ ดี ผมไปต่อได้ไกลขึ้นนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ อีเวนต์ บัฟฟูนนะครับ ก็ไม่ได้ใส่สุดอะไรนะฮะ เพราะผมไม่ค่อยได้เติมแล้วนะฮะ เติมก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็ได้คุณปาทูสดนะฮะ มาต่อชีวิตให้ ไอ ดี ผมนะ ไปได้ไกลขึ้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ไลน์ Open Chat ของคุณปาทูสดนะฮะ ซึ่งจะมีดาวของผู้ช่วยติดไว้นะครับ ก็ขอบพระคุณอีกครั้งนะฮะ ที่สนับสนุนนะ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถทักทายพูดคุยได้นะฮะ ซึ่งเขาก็ ค่อนข้างจะใจดีนะฮะ แล้วก็มีข้อมูลแนะนำให้กับผู้เล่นหลังๆนะครับ เนื่องจากเขาได้ทดสอบระบบปัจจุบันมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ แล้วก็มีข้อมูลมากมายนะฮะ ในการแนะนำผู้เล่นหลังๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านที่คุณปาทูสดเติมให้ผมนะฮะ ชื่อร้าน เอ็ม เอ Majestic นะครับ ซึ่งสามารถเติมได้ทุกเกมนะฮะ เติมได้ทั้ง อาร์ โอ เอ็กซ์ นะฮะ League Legends นะครับ แล้วก็ Valorant นะฮะ ซึ่งเป็นร้านที่เติมราคาถูกมากเลยนะ เท่าที่ผมเติมมานะครับ โดยทางขวามือนะก็จะเป็นเรทนะครับ ต่อเพชรสีนะฮะ หนึ่งเพชรสีก็เท่ากับ สามสิบห้า นะฮะ สามเพชรสีก็เท่ากับ เก้าสิบเก้า นะครับ เป็นรายละเอียดจำนวนเพชรสีนะ แต่ว่าเวลาเติมนะฮะ ก็จะมีแพ็คให้เราเลือกนะครับ อย่างเช่น สามสิบ เพชรสีราคา แปดร้อยยี่สิบ นะฮะ หกสิบ เพชรสีราคา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะฮะ ซึ่งราคาตรงนี้นะฮะ จะมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ ตามค่าเงินนะครับ ค่าอาจจะไม่คงที่นะฮะ มีขึ้นมีลงนะครับ อันนี้ก็ต้องติดตามทางร้านนะฮะ จะมีการปรับเปลี่ยนราคาตลอดนะฮะ เพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อไปเติมเงินได้นะฮะ หรือว่าติดต่อทาง Facebook ก็ได้นะครับ ชื่อใน Facebook ก็จะตามชื่อร้านเลยนะฮะ โดยทางร้านนะฮะ มีการจดทะเบียนพาณิชย์เรียบร้อยนะฮะ ชื่อในการเติมนะฮะ ก็จะเป็นชื่อร้านนะครับ เอ็ม เอ Majestic นะครับ บัญชีก็จะเป็นนิติบุคคลนะฮะ ไม่ใช่ชื่อบุคคลธรรมดานะครับ ซึ่งการันตีนะฮะ ความปลอดภัยให้เพื่อนๆได้ค่อนข้างจะสูงนะฮะ ถ้าเกิดมีปัญหาใดๆนะฮะ สามารถแจ้งความดำเนินคดีกับทางห้างหุ้นส่วนหรือทางบริษัทได้เลยนะฮะ ผู้ที่จดทะเบียนนะฮะก็ต้องโดนดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ โดยวิธีการเติมนะฮะเพื่อนๆสามารถเติมได้หลายช่องทางนะครับ มีทั้ง ไลน์ นะฮะแล้วก็ Facebook นะฮะที่การเติมนะฮะก็ใช้ได้หลายวิธีนะฮะก็เช่นใช้อีเมลนะฮะหรือว่าใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือจะเป็น User ไอ ดี ก็ได้นะฮะโดยไม่จำเป็นจะต้องส่ง Facebook หรืออะไรให้กับทางร้านนะครับ เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะฮะ โอเคครับ ต่อไปเราก็มาดูในส่วนของบัญชี ไอ ดี เกมกันนะฮะว่ามันมีกี่ระบบนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเลยนะฮะในส่วนของคลิปนี้นะครับ ในตัวนี้นะฮะก็จะเป็น ไอ ดี ไก่ของผมเองนะฮะซึ่งเอาไว้ในการทำ quest ให้กับ ไอ ดี หลักนะฮะหรือว่าในการช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆนะฮะก็สามารถใช้ ไอ ดี รองช่วยได้นะฮะ เอาละครับเราก็มาดูในส่วนของบัญชีนะฮะเราสามารถเข้ามาดูที่ตั้งค่านะฮะแล้วก็ไปบัญชีได้นะครับ ในส่วนของหน้าบัญชีนะฮะมันจะแยกเป็นสามส่วนนะฮะรายละเอียดด้านบนนะฮะจะเป็นในส่วนของ User นะฮะหรือว่าอีเมลที่เราผูกไว้นะครับ หรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะฮะในส่วน สาม ส่วนที่สามารถแก้ไขได้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของรหัสผ่านนะครับ แล้วก็เปลี่ยนผูกอีเมลนะฮะหรือผูกเบอร์โทรศัพท์นะครับ ในการเปลี่ยนรหัสผ่านนะฮะมันจะต้องส่งข้อความยืนยันนะฮะส่ง โอ ที พี ไปยังเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลที่เราผูกไว้นะฮะถ้าเราไม่มี โอ ที พี เราจะไม่สามารถแก้ไขได้นะฮะหรือถ้าเกิดเราไม่สามารถเข้าเบอร์นั้นๆได้นะฮะหรือว่าไม่สามารถเข้าไปยังอีเมลนั้นๆได้นะเราก็จะไม่สามารถแก้ไขรหัสผ่านตรงนี้ได้นะฮะดังนั้นนะครับอย่าเปลี่ยนเบอร์อย่าทำเบอร์หายอย่าทำอีเมลหายอย่าเข้าอีเมลไม่ได้นะครับ ในการเปลี่ยนรหัสนะฮะผ่านอีเมลนะครับผมจะทดสอบให้ดูนะฮะว่ามันเปลี่ยนยังไงนะฮะเมื่อเราเข้ามาในส่วนของเปลี่ยนอีเมลนะฮะมันจะต้องส่งรหัสผ่าน โอ ที พี นะฮะไปที่อีเมลของเราที่เราผูกไว้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะผูกได้เราก็ต้องเอา โอ ที พี จากอีเมลมาใส่ก่อนนะถึงจะผูกได้นะครับ เมื่อใส่ โอ ที พี เข้าไปแล้วนะฮะมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะฮะให้เราใส่รหัสผ่านใหม่นะฮะแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านใหม่นะครับ หรือถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนแล้วเราก็สามารถยกเลิกไปได้นะฮะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ต่อไปนะในการเปลี่ยนผูกอีเมลนะครับ ก็จะคล้ายๆกับการเปลี่ยนรหัสเมื่อสักครู่นี้นะฮะ จะต้องเอา โอ ที พี ในอีเมลที่เราผูกไว้นะฮะเอามาใส่ก่อนนะฮะเพื่อถึงจะเข้ามาที่หน้าเปลี่ยนผูกอีเมลได้นะฮะและอีเมลใหม่นะฮะก็จะได้รับ โอ ที พี เหมือนกันนะฮะแล้วก็ต้องเอามากรอกนะครับ เพื่อทำการผูกอีเมลใหม่นะฮะ นั่นก็คือความปลอดภัยในการแก้ไขอีเมลของเรานะเพื่อป้องกันการถูกแฮ็กนะครับ หากใครนะที่ผูก Facebook ไว้นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ผูกอีเมลหรือผูกอีเมลไว้นะฮะ สามารถนะครับใช้อีเมลตรงนี้นะครับ สมัครอีเมลไก่เข้ามานะฮะแล้วก็มาผูกอีเมลไก่ไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ตั้งรหัสผ่านแบบที่เราไม่ได้ใช้ประจำของเรานะฮะเป็นรหัสอะไรก็ได้นะครับ เอาไว้ส่งอีเมลแล้วก็รหัสผ่านไก่นะฮะให้กับทางร้าน เอ็ม เอ Majestic ในการเติมนะครับ โดยไม่ต้องกังวลนะฮะว่าทางร้านจะมาแฮ็กของเรานะเพราะเขาไม่สามารถแฮ็กได้หรือแก้ไขได้นะฮะเพราะต้องส่ง โอ ที พี เข้ามาที่อีเมลจริงๆของเรานะฮะที่เราผูกกับตัวเกมไว้นะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับอีเมลหลักนะฮะดังนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องข้อมูลส่วนตัวของเราหรือจะโดนร้านแฮ็กนะครับแต่ถ้าร้านเข้าไปในเกมนะครับหรือมีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับในเกมเราสามารถแก้ไขปลดอีเมลนี้ทิ้งหรือเปลี่ยนรหัสได้เลยนะฮะซึ่งไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับร้าน เอ็ม เอ Majestic นะครับผมให้รหัสไก่กับร้านไว้นะฮะถาวรเลยครับประมาณ สาม สี่ ห้า เดือนแล้วฮะผมก็ไม่เห็นมีปัญหานะฮะร้านก็ไม่ได้มาแฮ็กอะไรผมนะฮะไม่เคยเข้ามายุ่งในเกมผมเลยนะครับและผมก็ไม่ได้แก้ไขรหัสคืนกลับมาเหมือนเดิมนะผมก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นเพราะว่าผมเติมเรื่อยๆนะฮะก็เลยไม่ได้แก้ไขรหัสนะฮะก็แนะนำว่าเป็นรหัสไก่ไม่ต้องใช้รหัสจริงนะฮะปลอดภัยแน่นอนครับไม่ต้องกังวลนะฮะ ต่อไปมาดูการสลับหน้าล็อกอินนะฮะสลับบัญชีออกไปนะฮะมันก็จะหน้าตาอย่างนี้นะฮะซึ่งในระบบ Android ก็จะมีอยู่แค่นี้ครับมี Google มี Facebook นะฮะมีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมลนะฮะ ทั้งหมดสี่ระบบล็อกอินด้วยกันนะครับแต่ถ้าเป็น iOS ก็จะมีระบบผ่าน Apple ไอ ดี ด้วยนะครับผมก็ไม่ทราบเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ Apple นะฮะผมก็จะมาพูดในสี่ สี่ระบบนี้นะฮะว่ามันมีตรงไหนบ้างนะในการล็อกอินนะฮะซึ่งในส่วนของล็อกอิน Facebook นะฮะเราไม่สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนการผูก Facebook ได้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของการล็อกอินผ่าน Google นะฮะก็ไม่สามารถแก้ไขได้เหมือนกันนะฮะไปนะครับก็จะเป็นการล็อกอินผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับอันนี้ก็จะเป็นการส่ง โอ ที พี นะฮะเพื่อขอล็อกอินเข้านะครับถ้าหากใครไปเติมร้านที่ไม่ปลอดภัยนะฮะแล้วส่ง โอ ที พี นะฮะถ้าถ้าเกิดทางร้านเนี่ยมีการขอ โอ ที พี เพื่อปลดล็อกเบอร์ปลดล็อกรหัสอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะเป็นอันตรายต่อ ไอ ดี ของเพื่อนๆนะฮะ ดังนั้นก็ควรดูให้ดีก่อนจะส่ง โอ ที พี ให้ทางร้านนะครับผมในส่วนของเบอร์นะฮะด้านล่างซ้ายมือนะครับก็จะมีระบบการล็อกอินโดยใช้รหัสนะฮะก็น่าจะเป็นรหัสเดียวกับ อีเมลนะฮะตรงนี้นะครับถ้าแก้ก็อาจจะแก้ทั้งคู่เลยนะฮะเป็นรหัสอีเมลด้วยรหัสของเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ โดยสามารถกดลืมรหัสนะฮะเพื่อขอ โอ ที พี แล้วแก้ไขรหัสผ่านได้นะครับต่อไปนะฮะในส่วนของล็อกอินผ่านอีเมลนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างขวามือนะฮะเข้ามาแล้วนะฮะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับซึ่งในระบบนี้เราสามารถล็อกอินได้ทั้งอีเมลแล้วก็ล็อกอินได้ทั้ง User ไอ ดี นะฮะซึ่งสามารถกดสมัครรหัสผ่านตอนแรกได้นะฮะ แต่ไม่สามารถเพิ่ม User ภายหลังได้นะฮะต้องทำในช่วงก่อนที่เราจะเล่นเกมเท่านั้นนะฮะก่อนที่เราจะสมัคร ไอ ดี นะฮะ ก็สามารถตั้งชื่อ Username เป็นอะไรก็ได้นะฮะในการล็อกอินนะครับแล้วก็ใส่อีเมลที่ผูกเพื่อทำการล็อกอินผ่านอีเมลได้เหมือนกันนะฮะจะสามารถเข้าได้สองระบบนะครับถ้าเราสมัครแบบ User ไอ ดี แล้วก็ ใส่อีเมลเข้าไปผูกด้วยนะครับ และเราสามารถกดลืมรหัสผ่านเพื่อแก้ไขรหัสได้เช่นกันนะฮะ ซึ่งเริ่มต้นนะฮะผมก็สมัครเป็นแบบนี้นะฮะเป็นแบบ User นะครับแล้วก็ใส่อีเมลผูกเข้าไปนะฮะ ซึ่งตอนแรกเรายังไม่จำเป็นต้องใส่อีเมลเพื่อผูกก็ได้นะครับ สามารถตั้ง user ขึ้นมาเพื่อล็อกอินเฉยๆก็ได้นะฮะ แล้วก็ทำการ reroll ไปเรื่อยนะฮะพอได้ตัวที่เราต้องการเราก็ค่อยผูกอีเมลนะครับผม ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะ ก็วันนี้ก็จบการรีวิวการเปลี่ยนบัญชี การแก้ไขข้อมูลต่างๆของตัวเกมเพียงเท่านี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ